ฉันไปเป็น ของคนอื่นแล้ว นี่คุณเป็น ของฉัน
อะไรวะเนี่ย Be Fat อ้วน อืม
<laughs> อะไร
ไม่ดีแน่ๆเกมอ้วน
มีเกมชื่อ Box of Horror อะมึง
เหี้ยแล้ววะ
มันเป็นยังไงวะมึงลองเข้าดูดิ
กูว่าน่าจะเป็นเกมเหมือนแนวไอ้บ้านหุ่นที่เราเล่นกันอะไอ้ฟิก
เฮ้ยอย่างนี้มันก็หนุกเลยดิวะน่าจะน่ากลัวเลยแหละ
ลองดูลองดู
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแบบนี้เว้ยแบบนี้เข้าตามกูเว้ย
เอา
ไหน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 
กูจะเอาแบบไหนดีวะ Bangkok Diner มามาล่าบาร์บีคิวอัปเดตกูเข้าเลย
ดูดูดูไอ้อุป
Bangkok Diner มาล่าบาร์บีคิว
อะไรอย่างเงี้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยสามย่าน บาทอง
นี่พวกกูมา
ใช่เหรอ
ที่อยู่ไหนวะ
บรรทัดทองเหรอ
ของแท้เหรอ
เอานี่ไงบางกอกดินเนอร์ หมูกระทะดีกว่าเว้ย
มาแล้วโอเค วันนี้ผมจะมากินร้าน Bangkok Diner
ไอ้ไตมึงช่วยกูขี้มาดิไอ้เหี้ยโอ้โห
โอเคฮะผมมากินหมู
ไหนรีบไง
เนี่ย
กระทะตามนัด
มึงช่วยกูย่างหมูหน่อย
โอ้ โอ้สองที
เฮ้ยมึง
<laughs>
สองที
กูกินจานเดียวกับมึงแล้วกัน
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เออเดี๋ยวผมเอาตะเกียบ โอเคกูย่างแล้วกูย่าง
ยาย
เอ้ยกูนั่งเฮียอะไรกู
ช่วยกูย่างหน่อยไอ้เหี้ย
โคตรโคตรบ้าเลยเฮ้ยไม่มีมัน
เนี่ยไอ้เฮีย
เอ้ย
หมูเหรอต้องทำมันหมูก่อนนะเว้ย
มึงจะเอาไปต้มมีอะไร มันหมูอยู่นี่มันหมูอยู่นี่เออวางแล้ววางแล้ว
เออกูวางสามชั้นนะกูอยากกินสามชั้น
สุกยังวะ
กูต้มเนี่ยกูต้มเลยกูเอาสามชั้นหมดเลยอะ
มึงเอาหมูต้มหรือมีอะไรไม่อร่อย
กูต้มปูอัดต้มปูอัดก่อน
กูเต็มโตแล้วไอ้เหี้ย ทิ้ง
เหี้ยโคตรสมจริงอะไรวะ
ไปเอาผักก่อน
กูไม่เข้าใจ
เพราะกูอิ่มทิพย์อะ
<laughs>
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะสุกวะไอ้เหี้ยนานจังวะ
เอ้ยกู เอ้ยกูได้อะไรเนี่ยกู
สุกยัง ไอ้สุกแล้วสุกแล้ว
เอ้ยกูเอาเต้า
ไอ้สงครามสงคราม
กูได้เต้าหู้แล้วกูกิน
เยี่ยงสามชั้นในฟิกไอ้เหี้ย ไอ้มึงไม่เยี่ยสามชั้นมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเอาข้าวเหนียง ไม่เอาสามชั้นกูไปกินนะ กูไม่เป็นไรกูกินเต้าหู้ก็ได้อะ เดี๋ยว กูยัดข้าวเหนียงกูก่อน ยอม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 
เหี้ย
โคตรอร่อยเลยเฮีย
นี่กูแปะลิปอายแปะลิปอายแปะลิปอายรัวๆต้มลิปอาย
ไปปิ้งต่อหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงต้มทำไมเฮียรีบอายต้ม
มึงต้มลงไป
ต้มลิปอาย
หา
เขาไม่มีน้ำจิ้มเหรอวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำจิ้มโอเคโอเค
เหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูเรียกสตาฟก่อนแต่น้ำจิ้มให้กูหน่อย
โอ้กูเหยียบเลยกูเหยียบโอ้ย
สอง
เฮ้ย What would you like to order?
ซึ่งเอาเลย มีซอสหมูย่างน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดก็มี
มียากินี่กูปะมียากินิ
กลัวจิ้มแจ่ว
เอา
กลัวจิ้ม
คุปะ
จิ้มแจ่วเหรอ
แจ่ว ไอ้เหี้ยพวกกูแม่ง roleplay
มึงหม้อดำแล้ว มึงคีบออก
เออว่ะ
ที่มันสุกหมดแล้วนี่
เฮ้ยมึงบอกเขามาเปลี่ยนหม้อหน่อยบอกเขามาเปลี่ยนหม้อหน่อย
ไปแล้ว
Enjoy your meal เหี้ยอะไรอะโจไม่นับแล้ว
เฮ้ย
กูคลิกไม่ได้วะมึงคลิกได้คนเดียวอ่ะไออูเบล
กู ไม่นี่ เฮ้ยเคลียร์โต๊ะหน่อยเฮียกูเอาน้ำจิ้มให้ไม่ได้เลยเออวางแล้ว
ยำยำยำ ยำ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 
เปล่า โคตรสมจริง
ยำ <laughs> สมจริง กูกิน ยำ
จิ้มซอสกิน
โอเคครับ
แย่ง
เอาเลย
แย่งน้ำจิ้ม แย่งน้ำจิ้มไออู
นี่ กู
เฮ้ยยังไม่หมดแล้วเนี่ย
ขอเพิ่มไข กูขอเพิ่มไขมันในตัวเองหน่อยเอาสามชั้นลงไป
จะดำเลยสัตว์
สามชั้นสามชั้นโอ้ผมชอบสามชั้น
มันไม่มีเอฟเฟกต์น้ำมันระเบิดเหรอวะ
โคตรมะเร็งอ่ะ อันนี้มะเร็งมากมึงมาโคตรมะเร็งเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ยิงอะ
เออ
มึงโม่ดำหมดแล้วนี่
ไอ้นี่นี่ ขอเบอร์ได้ไหมครับ
โอ๊ย <laughs> มันมาดูโต๊ะคนอื่นนะขโมย
จอยจอย
เบอร์ได้ไหมครับ
มาจอยกันจอยกัน
<laughs> เฮ้ยโต๊ะแม่งเต็มเลย
แย่ง
มีโค้กด้วยเหรอ
กูแย่งกินนะกูแย่งกิน
กินโค้กแย่งโค้กกิน
<laughs> แย่งดื่ม เดี๋ยวกูไปโต๊ะนี้
อร่อยวะ
ไม่งงอะไรมึงเนี่ย
<laughs>
ไอ้ยมึงว่ากลับไปดูของเราเดี๋ยวมันจะไหม้หมดแล้ว
โต๊ะนี้กินอะไร
เหี้ยจะไหม้หมดแล้ว
<laughs> ปึ๊บปึ๊บ ดูซิน้ำจิ้มแจ่วมาแล้วใช่ไหม
เออ
เคกูหยิบ
กู กี้
เฮ้ยจิ้มจิ้มก
ซีฟู้ดซีฟู้ด
ูจิ้ม
ซีฟู้ดซีฟู้ด
กูจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วงับงับงำงำ
ซีฟู้ดหยอไออูเบล
อ้าวเฮ้ยไอ้พูดกู
ที่สอนกูจะกิน
เฮ้ย
อุ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้ยกูกินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกาย
<laughs>
<laughs> เฮีย มึงสั่งยังไงกันวะ
นี่กูมี garlic fried rice โอ้โหโอ้ยกูกินเป็นก้อนเลยเหี้ยมึงดูดิ กูคีบ
<laughs>
ข้าวผัดเป็นก้อนเลย
กินมาบัดก่อน
เอาไม่ใช่ช้อนเหรอ
อ๋อช้อนช้อน
เอ้ยช้อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ในมือกูไม่ง chopstick อยู่พอกูกดกลายเป็นช้อนนี่ แปลงกายแปลงกาย
กูเรียกสตาร์ก่อน
ดู ดูซิในนี้มีอะไรอีก
อ่า
บุฟเฟ่ต์
เอ้ยไม่มีน้ำชาได้ไงวะ
โค้กหน่อย
เอาโค้กใช่ไหมมึงเอาอะไรฟิก
เฮ้ย กูกินไอติม
ไม่มีเว้ยน้ำเปล่าไอ้เหี้ยเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ไม่
เครื่องดื่ม
มาตักไอติมอยู่เลย
เครื่องดื่มมีโซดาป๊อป
อ๋อ
ไหม
กีฬาโซดาป๊อป
มีแต่เลมอนโซดาเอาเปล่า ก็น้ำเปล่าเออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โลเพจ้ะ
เฮ้ยกู ขอโอ้ยกูได้ไอศครีม rainbow ดูดิ น่ากินว่ะ
เจ๋งเจ๋งเว้ย
กูกิน choc chip
แล้วกูจะกินยังไงอ่ะกูไม่มีช้อนนะ
ไม่มึงต้องกลับไปกินที่โต๊ะไป
อ๋อกูต้องนั่งก่อนกิน
ไปนั่งก่อนวาง
ใช่ปะ
เฮ้ยมึงเอาจานอย่างเงี้ย
ถ้วยก่อน ผู้ดีผู้ดีวางถ้วยวางถ้วยก่อนไอ้วางถ้วยก่อน
เฮ้ย อ๋อต้องอ๋อวางก่อนวางไหนวะแม่งโต๊ะเต็มแล้วอ๋อนี่ไง ยอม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 
เรียกบ่อยมาเก็บจานได้ป่าวะ
งอม
ยอมตักกิน
กิน
กินงั้นเลยเหรอ
ยอมยอมโอ้แซ่บแซ่บหลายไอติม
โคตรแซ่บ โคตรแซ่บ กินของหวานเสร็จของคาวต่อ
<laughs> กินต่อเลยกินหมู
กินหมูต่อ
ใน chopstick นี่คีบวางเฮ้ยอะไรเนี่ย
โคตรบ้าโคตรโลเพ
อะไรจะเขียวๆเฮ้ยอะไรเขียว
เอาไปป่ะ
เขียวใส่เหนียง เออสไปซ์แน่ๆเลยขาวเนี่ย
ไม่มีเบียร์เหรอไอโอเบียร์ไม่มีเบียร์เหรอ
ลืม
ไม่มีเว้ย
เดี๋ยวเมานะ
จะได้วะ
เดี๋ยวเมานะพวกเรา
กูไปส่องร้านข้างๆก่อนเผื่อมีกูส่องแบบ
<laughs> เฮ้ยมีแค
เฮ้ย
กูดูแบบเซเว่น
ปที
ในช่องแชทแม่งเขียนซูซาโคล่าไม่ใช่ไม่ใช่ช่องแชทดิช่อง item มันไม่เขียนซูซาโคล่า
<laughs> ซูซากุระ
เฮ้ยมีมา
แคทที มีหมาด
คืออะไรวะโทรเวีย
หมาดมีอะไร
ไม่มีเว้ยซื้อของไม่ได้แย่ว่ะโอ้
โชว์เฉยๆไม่มี my snack ไม่ดี
อะไรอะไรอะไร
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยมีหมาด้วยเล่นกับหมาได้ด้วยไอ้เฮียเฮ้ยหมา
อ๋ออันนี้ก็ไม่มี อ่าไหนไหนนะ
ใช่เหรอ
นี่นี่ <laughs> หมามันตีลังกา
เฮ้ย ปาติ
<laughs> นี่อะไรอ่ะร้านเกมเหรอ ข้างในมีอะไรไหม
ก๋วยเตี๋ยวสวรรค์
เอามา Teleport to game
เฮ้ยมึงมาดูดิ
คืออะไรวะ ฮะ เดี๋ยวกูดู
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหี้ย
ไหนวะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
หมาหก
หมาหก
<laughs> มึงเอาอะไรขายเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไก่สี่หมาหก
เหี้ยกูไม่มีตังค์อะ
<laughs> ใช้เนื้ออะไรครับ
ได้ตังค์จากการกินหมูกระทะ
ป้าใช้เนื้ออะไรครับ
เนื้อหมา
ไอ้นี่มันร้านหมาล่าโลกัน
เนื้อไข่ไหม เนื้อไข่ไหม นี่ แย่งแดก
หมาล่าโลกัน
กูแย่งแดก
<laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยต้องซื้อชุดพนักงานด้วยเหรอเหี้ยโอ้โห10 โลปากพ่อมงเถอะ
เฮ้ยถ้ากูโดนรถชนไปเอาออกไม่ได้
อ้าว
ออกไม่ได้โอ้เศร้า
กูสั่ง
ร้านอาหารตามใจเขา
กินได้ไหมเนี่ย หมาหมาหมาหกเนี่ย
สั่งกูซื้อได้ข้าวไข่ดาวหนึ่งฟอง
เย็นตาโฟนูโด ต้มยำนูโด
กูโดนคนด่า
น้ำ กูสั่งน้ำตกนูโดลแล้วกันเอา ไม่ได้เหรอกูไม่มีตังค์เหรอ
ผักเบคอนมาแย่งทำไม
ตังค์ไม่ <laughs> ตังค์ไม่
เพราะกูหิว
โทษครับไปขี้มาเอง <laughs> อะไรวะ
<laughs> เอามึงกลับไปร้านชาบูเหรอเอ้ยไม่เออนั่นแหละหมูกระทะ
เฮ้ยไออูเบลแม่งริสอยู่ไออูเบลแม่งริสอยู่ไอไม่ให้ผิดตัว
ไปดู
ผิดคน
อะไรมึง
ไออูเบลอยู่นี่นี่วะ ไอมีเป็นไฟด้วยเหรอ
ไหนวะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปึ๊บ เออ
นี่กินคนเดียวไม่เหงาหรอกครับ
<laughs>
คนบ้า
เธอ
เฮ้ยมึงจะริสไปไหนวะไออูเบล
กิน เธอ เธอกินอะไร <laughs> เขาตอบไหมอ่ะ
คุณ มือคนอื่นแม่งต่อ
เอ้ยเดี๋ยวกูไปดูอีกโต๊ะที่มันตอบกันแป๊บนึง อยู่ไหนวะ
ก็โตทางซ้าย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นั่งนั่ง <laughs> โดนกูแย่ง <laughs>
<laughs> ปัญญาอ่อน
ลา บอกเอาครับ กิน เหล้า ไหม ไอ้เหี้ยกินเหล้าไหม <laughs> กินเหล้า
อะไรเนี่ย กินเหล้ากินเหล้า
กิน บอมีน้ำจิ้มว่ะ <laughs> ขอขโมยกิน
ตอนนี้เขาเปิดไมค์ปะวะ
เขาไม่เปิดอ่ะ เอ้ยมันไม่มันแบบนี้เปิดใหม่ไม่ได้แบบนี้เปิดใหม่ไม่ได้
ใช่เหรอ
บัวสั่งครับบัวแซบ <laughs> กูถามดิ ซอย จุ บอ
มีเหรอวะ
<laughs> มีบอ
เขาหยิบหมูดิบกินเนี่ย กูว่าแล้ว
มีบอ มีบออาย
ไอ้หมูดิบ
กูว่าแล้ว
กูกินดิเฮียอะไรเนี่ย
กินไข่ยังไงเอาเข้าปาก
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ จิ้มจิ้มแดงๆเลยงำงำน้ำจิ้มน้ำจิ้มจุ่ม
แล้วกลืน
จุ่ม
กินไข่ยังไง <laughs> เขาถามกินไข่ยังไงเอาเขาจะกลืน มีต้มอึ่งบ่น้อง
เดี๋ยวคือ
<laughs> มีต้มอึ่งบ่ คนใสนี่
โอ้โห
เจ้าคนใส
ออกไงอะไรเดียว
เจ้าคนใส เจ้าคนใสไอฮันเตอร์
มัน
คนสกลวะ
โอ้
มันจะก้น
แจ็คพอตแจ็คพอต
มากินหมา คน คน หมาเบิดถนน
มาบนถนน
โอ้
อะไรวะ
เดี๋ยวกูชวน
ใช่แบบ
ไป ไป ร้าน อาหาร อาหาร ตามสั่ง ต่อกัน บอ
ได้หรอวะ
วันนี้เราจะมาดูร้านอาหารตามใจเขาไอ้เหี้ยร้านชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย ผัดกะเพราหมูสับผัดไทยข้าวสวยข้าวไข่เจียวข้าวผัดผัดผักข้าวหมูกรอบข้าวหมูกระเทียม
เอาหมูสับ
เออแม่งมีข้าวหมูสับ โอ้อาหารตามสั่งมีแค่นี้เหรอ
ข้าวหมูกรอบหมูกรอบหมดจะน้อง
<laughs> อาย
ก่อหมด
อาย <laughs> อายมีเอียง
กรอบหมด
ไหนวะ
โอ้ยไม่มีตังค์ยังกินไม่มากพอเดี๋ยวดูเมนูก่อนดีกว่า
เกมโลเปชิบหาย
ผัดไทย
มึงแดกจนจะอ้วนชิบหายแล้วยังกินไม่มากพออีก
<laughs> อันนี้ร้านอะไรครับ
เฮ้ยผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวสวรรค์ ก๋วยเตี๋ยวสวรรค์
ก๋วยเตี๋ยวพี่กับหมาหกอันไหนแซ่บกว่ากันพี่
โอ้ อันนี้แม่ง Robux ต้องใจ Robux กินว่ะ
เติม Robux
<laughs> กูเติม Robux กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้
กูต้องเติม Robux เพื่อกินอาหารจริงเหรอวะ
กูไม่เข้าใจ
เอ้ยเอ้ยอันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยร้าน
มีเฉยปะวะ
แคทที <laughs> เอ้ยไต้หวันมิลที ไทยมิลที อันนี้เลมอน
ไม่มีตังค์
<laughs> ผมไม่มีตังค์ครับผมต้องกินเยอะกว่านี้นะ เอ้ยตรงนี้มีลูกชิ้นทอด10 บาทเองเหรอ
เฮ้ย
ลูกชิ้นรอดอมีจัมโบ้ซอสเซจเลยเหรอ
เฮ้ย จัมโบ้
เอาดีวะ
เฮ้ยต้อง
ซอสเจ
ไส้กรอกแดงปะวะ
นี่ <laughs> ไอมีจัมโบ้ซอสเซจ
ไส้กรอกแดงไส้กรอกแดง
เออ
มีชนชน
รอดอ มีเอากูกินก่อนเลยอะยำยำ
แดก มีกินทีละชิ้นด้วยเจ๋งว่ะ
ไอ้เหี้ยสมจริงจังเลย
เออ
กูอิ่มละ <laughs> กูว่ากูจะอิ่มแล้วล่ะ
คนสมจริง
ต้นไม้ทิ้งไหนอะอ๋อทิ้งเอาไอ้ที่มึงทิ้งไหนวะเนี่ยไอ้ที่มึงทิ้งข้างถนนเลย
หายตัวไม้หายตัว
<laughs> กินเข้าไปอะกินเข้าไปแล้ว
เราอยู่ในเกมนี้เกิน15
อืม
นาทีมันมีกล่องสุ่มให้กดด้วยนะมึงกดเคสด้านข้างอ่ะที่มันมีเวลานับ
เออว่ะ
ไหน
ถอยหลัง
เออวะ
เดี๋ยวกูลองดู
ได้อะไรวะ
สุ่มกาชาเหี้ย
เฮ้ย
เกีย
เติม skin เติม skin
กูได้ตะเกียบเขียว
กูได้ตะเกียบใหม่ตะเกียบแดง
เขียวเขียว กูได้ตะเกียบเขียวไอ้เหี้ย
ได้ตะเกียบฟ้าเหี้ย
อะไรวะ
สด
<laughs> ปลดล็อกตะเกียบ เดี๋ยวฟัง เฮ้ยมีโซน
มันล็อกตะเกียบสุ่มกาชาตะเกียบอะไรวะ
<laughs> โซนคาราโอเกะเหรอ ไปดูดิ
มีด้วยเหรอ
ไหนไหนไหน
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงไหนวะ
เฮ้ยเดี๋
ล่างไหนวะ
ยวกูขึ้นไปมัน
อ๋อ VIP VIP เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่เหรอ กูไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูลองลงมาอาจ
มันเขียนว่า VIP
เดี๋ยวกูลงไปอาจจะมี
เอาเจอแล้ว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 
ห้องว่างนะ อ้าวหมดเลยเหรอ VIP โอ้เติม Robux เพื่อร้องเพลง
โอ้โห โลบะ
โอ้ นี่คนนี้พี่อะไรเนี่ย
อะไรพี่
พี่ตูน
พี่ตุ
พี่ตูน
จันแดง
ยเหี้ย
<laughs> พี่ตูน
เที่ยวปากีสถานมันมี
เฮ้ยข้างหลังมีห้องน้ำด้วยมึงดูดิมีศาลเจ้า
โคตรสมจริง
เฮ้ยขอกินน้ำแดงหน่อย
โอ
อะไรวะ
้
ไม่ได้ไม่ได้ ผมเข้าห้องน้ำหญิง
กูว่าอะไรเหี้ย
โอ้ยนางขี้
ที่กูอยากเห็นโลโก้เล่นแบบนี้ว่ะ
เออลุงโอมัน
โลแม่งโลแม่ง เหี้ยเอ้ยภัยสังคมระดับหนึ่งไอ้
<laughs> ห้องน้ำชายมีอะไรที่แตกต่างไปไหมมันมีโถฉี่นี่เอง
เออ
โอ้ยกูยืนฉี่โอ้ย ไปดูหน่อยดูหน่อย
ยืนจีบแปลกว่าไอ้เหี้ย
<laughs> ดูหน่อย
ยืนฉี่
<laughs> ทางขวามีอะไรเอ้ยมีทางลับเหรอเอาไอ้เหี้ยอูเวลอยู่นี่ถังขยะ อืมเดี๋ยววะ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 
แอสซัสซินครีดไอ้
เฮ้ยขึ้นหลังคา
เฮ้ยมันมีชั้นสองด้วยเหรอไอ้เหี้ยมีชั้นสองงั้นกูอากาศดีเว้ย
ชั้นสองไปไงวะ
นั่นดิ เฮ้ยน่าจะทางนี้เว้ยมึงมาเลยมึงมาเลย
ขึ้นบันได
เอออากาศ บรรยากาศ
เสพบรรยากาศ
บรรยากาศ Roblox ทีนี้
โลบอกโลเพ
<laughs> ที่อากาศดีว่ะ
เราโอ้ มีอะไรเนี่ยสู้ซ่า
กูเจอฟอร์มช่าง
น้ำอัลตร้า
นั่งนั่งไอ้น้องนั่ง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เลมอน <laughs> ไม่ใช่สไปซ์เออมันเป็นเลมอน โอ้ยวิวในเมืองนี่มันดีจริงๆเลย
เฮ้ยมึงเอาอะไรอะเอาไก่ทอดวะ มีปอเปี๊ยะด้วย
เอามาหมดเลย กูกินได้หมดทุกอย่างกินอะไรกัน
ไม่เอาเดี๋ยวเต็มโต๊ะ
ครับ <laughs>
แม่งคุณมันย่างเหรอว่ามันต้องต้มเลยเว้ย
กินไรด้วยนะไอ้เหี้ยไม่ใช่กินไรกินไร
มันคืออะไรวะ
ดูอ่ะเห็ดปะ
แม่งก็พูดไม่ใช่เหรอ
หรอวะ
ใช่
ชื่อแม่
แม่งก็พูด
เหรอ
งแดกไปแล้ว
กินไปเรื่อย
บ่อยไหม
อร่อย มาอร่อยไหม <laughs> ไอฮันเตอร์มันยัง
ฟอร์มช่างคุย
ไอฮันเตอร์มันยังไม่หยุดเลย <laughs> ว่าวกับว่าวฟังบ่ออกโอ้ย
ฮันเตอร์กูเอาจัดโคตรโลเพ
ฮันเตอร์
อิ่มยังอาย
<laughs>
ไม่กินนานมากพี่ฮันเตอร์กู ไปไปยังบอกยังบ่ทันสั่งยัง เอียงวะ
โอ้มึงถ้ากูจะสั่งเมนูแบบเนื้อวัวแม่งต้องเติมด้วย <laughs>
<laughs> มาช่วยกันย่างช่วยกันย่างพี่ฮันเตอร์กูหิวอย่าฟ้าเอามาจด <laughs> พี่ฮันเตอร์กูเป็นไรอ่ะ
อย่าเฝ้ามาจด ใครมาเยอะแยะ
พี่ฮันเตอร์กูแบบ โคตรเข้าถึงจิตวิญญาณ roleplay
<laughs> พี่ฮันเตอร์กูหิวอะไร พี่ฮันเตอร์ ใสละ เอียงวะ
โตใหม่โตใหม่
คือบ่เห็นส้มตำ <laughs> กูแค่ถามว่ามีบ่ อายไปหากินหมา
เอาเฮ้ย
หิวหมา
ยูมา
โอ้แม่งไป พี่ชายแม่งไปกินหมา
อ๋อ